ยวกันเครื่องมืออันเดียวกัน นะครับ วิธีการเดียวกันส่วน reproduce คือวิธีการเดียวกันแต่ต่างคนต่างเครื่องมือต่างห้องแลบกัน นะครับดูด้วยว่ามีการทำซ้ำหรือไม่ โดยส่วนใหญ่ห้องแลบแต่ละห้องแลบจะทำ repeat ก็คือ ทำแต่ละวันนะครับส่วน reproduce เนี่ยอาจจะต้องมีการตรวจเช็คว่าที่เราทำเนี่ยมันได้ใกล้เคียงกับชาวบ้านไหม นะครับ อันนี้อาจจะทำปีละครั้งหรือ อาจจะบ่อยกว่านั้นก็ได้นะครับ ทีนี้ ความแม่นยำเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดไปส่วนหนึ่งแล้วว่า มันคือการ ดูว่าที่เราทำซ้ำๆกันหลายๆครั้งแล้วมันได้ค่าใกล้เคียงกันหรือไม่ ถ้าได้ค่าใกล้เคียงกันแสดงว่าเรามีความแม่นยำสูง นะครับอันนี้อาจารย์ข้ามไปก่อน นะอันนี้เหมือนกับรูปการยิงปืนนี้ก็ได้ จะมีอยู่4สมมติ4คนยิง นะครับได้ผลออกมาเป็นอย่างที่เห็น จากรูปเนี่ย ถ้า4คนยิงนะครับคนที่ ยิงแล้วถูกต้องมากที่สุดและก็แม่นที่สุดก็คือ คนไหนครับลองคิดดู ถ้าถูกที่สุดแม่นที่สุดเนี่ยก็จะเป็นคนที่4ก็คือขวาล่างนะขวาล่าง แต่ถ้าคนที่ยิงแม่นแต่ไม่ถูก นะครับ ก็คือคนอันบนซ้ายบนแม่นแต่ไม่ถูก คำว่าแม่นคือ เขายิงไปที่จุดเดียวมันเกาะกลุ่มอยู่จุดเดียวกัน แต่มันไม่ถูกเป้า ไม่ถูกเป้าก็คือไม่ถูกตรงกลางนะแต่มันแม่นนะคืออาจจะ ปืนอาจจะศูนย์เพี้ยนหรือสายตาเอียงก็แล้วแต่ นะครับ ส่วนล่างซ้ายเนี่ยอันนี้ก็ไม่แม่นไม่ถูกด้วย หรืออันบนขวาก็อันนี้ก็ไม่แม่นและไม่ถูก นะเพราะมันกระจายผลมันกระจาย ทีนี้การหาค่าความถูกต้องอันนี้เป็นสมการหรือสูตรที่เราต้องเอามาใช้คิดในการพิจารณาผลว่า ผลที่เราวิเคราะห์มีความถูกต้อง มากน้อยเท่าไหร่บ้าง ความถูกต้องที่ได้น่ะจะได้กับค่าที่วัดได้หารด้วยค่าจริงคูณ100เราจะคิดเป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์หรือหน่วย ร้อยละตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์ยกตัวอย่าง COD มาถ้า ค่าจริงก็คือค่าที่เราเตรียมขึ้นมา มันมีค่า10มิลลิกรัมต่อลิตรอันนี้จากการเตรียมแต่สมมติเราวิเคราะห์ได้10มิลลิกรัมต่อลิตรด้วย เปอร์เซ็นต์ความถูกต้องอันนี้ก็คือค่าที่เราวิเคราะห์ได้หารในค่าจริงก็10หาร10ก็คือ100คูณ100ก็คือ 100% แสดงว่านี่ถูกต้อง 100% เลย แต่ถ้าเราวิเคราะห์ได้9มิลลิกรัมต่อลิตร ก็จากสมการว่า9หาร10คูณ100ก็คือ 90% นะครับเพราะนั้นอาจจะมีความผิดพลาดหรือ error เกิดขึ้น ซึ่งในการรายงานความถูกต้องเนี่ยเราอาจจะรายงานเรื่องความผิดพลาดก็ได้ซึ่งมันก็ตรงกันข้าม โดยการเทียบกับเกณฑ์100ถ้าเราถูกต้อง 90% แสดงว่าเรามี error อยู่ 10% นะครับ ส่วนค่าความผิดพลาดมันคือค่าที่วัดได้จริงหารด้วยค่าจริงนะครับค่าที่เราทำแลบได้หารด้วยค่าจริง แล้วก็หารด้วยค่าจริง มันก็ตรงกันข้ามกับถูกต้องไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ถ้าถูกต้อง 90% ผิดพลาดก็ 10% นะครับอันนี้ง่ายๆเลย นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเช่น สารละลายมาตรฐานที่เราเตรียมมามีความเข้มข้น เท่ากับ 2.6 ppm นะครับ แต่พอเราวิเคราะห์แล้วพบว่ามันได้เท่ากับ 2.5 ppm อันนี้จะมีความแม่นยำเท่าไหร่ ก็จำสูตรเลยค่าที่วัดได้จริงหารด้วยค่าที่เรา เตรียมมาหรือค่าจริงเนี่ยและคูณ100จะได้กับ 2.5 หารด้วย 2.6 คูณ100 คือ 96.2% นะครับ อันนี้คือความถูกต้องร้อยละ 96.2 วันผิดพลาดก็3 จุด แต่อะไรก็ผิดพลาดก็ 3.8% นะครับ ทีนี้เครื่องหมายผิดพลาดที่มีเครื่องหมายลบอยู่ ตรงนี้นะครับ ก็ ไม่มีผลนะครับคือคำว่าลบเนี่ยจริงๆมันจะเป็นการบอกว่าค่าที่ผิดพลาดมันมีค่าน้อยหรือมากกว่าค่าจริงแค่นั้นเอง นะครับ ความผิดพลาดเนี่ยมันอาจจะมีเครื่องหมายบวกลบได้แต่เราไม่ต้องสนใจถ้าบวกแสดงว่าค่าที่เราวิเคราะห์ได้มันมีค่ามากกว่าที่เราเตรียม นะครับ ส่วนความแม่นยำเนี่ยเขาจะอธิบายในรูปของ เปอร์เซ็นต์ RSD หรือ Relative Standard Deviation ซึ่งเป็นการใช้หลักสถิติเข้ามาคิด นะครับเป็นการหาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือ SD เข้ามาคิด อันนี้เดี๋ยวอาจารย์ข้ามไปนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับเวลาเราทำความวิเคราะห์หลายๆครั้งเช่นอาจจะมากกว่า10ครั้งหรือน้อยกว่า10ก็ได้แต่มากกว่า2ครั้งนะครับ อันนี้อาจารย์ข้ามไปก่อน นะครับ แต่ถ้า เดี๋ยวเปอร์เซ็นต์ไอตัวความแม่นยำเนี่ยอาจารย์จะอธิบายในส่วนหลังนะว่า ถ้าความแม่นยำแล้วเราทำห้องแลบจริงๆแล้วเนี่ยเราหายังไง แล้วเกณฑ์ในการพิจารณาเป็นยังไงเดี๋ยวจะอยู่ในส่วนหลังนะครับ อันนี้เป็นค่าสถิติซึ่ง จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับมันเป็นค่า SD หารด้วยค่าเฉลี่ยคูณ100คือเป็นเปอร์เซ็นต์ RSD แต่ที่มามันจะเยอะเพราะตัวนี้ก็จะใช้โปรแกรมสถิติเข้ามาช่วยในการ วิเคราะห์ผลก็ได้ นะครับ ทีนี้คำหนึ่งที่อาจจะมีผล เป็นศัพท์ที่เกี่ยวข้องก็เรียกเป็นความเจาะจงหรือ selectivity นะครับ selectivity นี้คือความเจาะจงของวิธีการกับ การวิเคราะห์นั้นๆนะครับซึ่งมันต้องมีความเจาะจงหรือมีความจำเพาะ ก็คือเป็นตัวที่เรานำมาใช้พิจารณาในการเลือกวิธีการทดสอบตัวอย่างว่า เราจะทดสอบตัวอย่างโดยวิธีไหนดีเราก็ต้องดูว่ามันมีความจำเพาะต่อวิธีนั้นหรือไม่ คือในการทำแลบเองในการทดลองในการทดสอบตัวอย่างเองเนี่ย วิธีการมันอาจจะมีหลายวิธีสารตัวหนึ่งอาจจะมีคนทดสอบมา คนคิดมาหลายวิธี ยกตัวอย่างเช่นการหาไนเตรตในตัวอย่างน้ำอาจจะมีคนคิดวิธีแคดเมียม reduction มีคนคิดวิธีไอออนโครมาโตกราฟีมีคนคิดวิธี ฟีแนน นะครับมีคนคิดวิธีอื่นๆมาใช้ probe ในการวัด เราก็ต้องมาดูว่าวิธีแต่ละวิธีมันมีการเจาะจงกับพวกนี้ยังไงบ้าง นะครับ ซึ่งความเจาะจงเนี่ยมันก็ต้องดูว่า วิธีที่เราคิดมาเนี่ยมันสามารถวัดได้จริงนะ โดยให้ความถูกต้องและความแม่นยำสูง นะครับ ส่วนความไวของวิธีวิเคราะห์อันนี้เป็นการวัดความสามารถในการอ่านค่าที่แตกต่างกันน้อยที่สุดได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติอาจารย์มี pH อยู่เอาเป็นเครื่องชั่งกันแล้วกันเครื่องชั่ง4ตำแหน่งกับ2ตำแหน่ง ถ้าสมมติเราเครื่องชั่ง สารตัวหนึ่งไปชั่งโดยเครื่องชั่ง4ตำแหน่ง มันอาจจะหนัก1สมมติว่าเป็น 1.0001 กรัม นะครับ ตัวที่1สุดท้ายคือทยนตัวที่4 1.00001 กรัม แต่ถ้า เดี๋ยวอาจารย์เขียนก็ได้ อันนี้สมมติเราเอาสารตัวหนึ่งมาชั่งมันหนักนะครับ 1.01 001 แล้วกัน กรัม อาจจะเป็น110 กรัมก็ได้อันนี้ใช้เครื่องชั่ง4ตำแหน่ง แต่ถ้าเราใช้เครื่องชั่ง2ตำแหน่งอันนี้มันจะได้ 1.00 กรัม ทีนี้2ตัวนี้นะครับ ถ้าจะดูว่า ตัวไหนมีความ ไวของวิธีมากกว่ากันเนี่ย คุณเห็นว่าไอ้เครื่องชั่ง4ตำแหน่งเนี่ยมันอ่านค่าที่แตกต่างกัน 0.001 กรัมได้แต่ที่ไอ้2ตำแหน่งมันอ่านไม่ได้2ตำแหน่งมันต้องมีการเปลี่ยนที่ 0.01 มันถึงจะ ค่ามันก็ถึงจะปรากฏขึ้นมา เพราะความไวของตัวนี้แสดงว่า4ตำแหน่งมันมีความไวมากกว่า นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องนำมาใช้ในการคำนึงถึงเครื่องมือที่จะเลือกใช้ในการชั่งหรือ